หยุดก่อนนะครับ โอเคครับได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขยับเข้ามาข้างในครับ
เชิญเชิญเชิญ
อย่าบังรูปนะ บังรูป
โอเค
ถ่ายดีๆสวยๆเชื่อผม เนาะ
ครับผม นี่บรรยากาศทุกคนนะ
ช่างภาพ